Hello，大家好，欢迎来到XianCai频道。สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง XianCai จีนนอกกรอบนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนภาษาจีนกันค่ะ我们一起学习汉语。今天是汉语的介绍篇。วันนี้เป็นบทแนะนำเรียนภาษาจีนนะคะ ก่อนอื่นเรามารู้จักประเทศจีนกันก่อน ประเทศจีนหรือประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีนนะคะ ในภาษาจีนจะเรียกว่าจงกัวจงกัวประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีน หรือจงกัวเป็นเมืองที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า 5,000 ปี ตั้งอยู่บนพื้นภาคเอเชียตะวันออก มีพื้นที่ประมาณ 9.6 ล้านตารางกิโลเมตร ซึ่งมีขนาดใหญ่เป็นอันดับที่ 3 ของโลก รองลงมาจากรัสเซียและแคนาดา และยังเป็นประเทศที่มีประชากรมากที่สุดในโลกอีกด้วย นั่นก็คือมีมากกว่า 1,354 ล้านคนนะคะ ประเทศจีนมีกลุ่มชาติพันธุ์กว่า 56 ชนชาติ โดยกลุ่มชาติพันธุ์หลักนั่นก็คือชนชาวฮั่น หรือในภาษาจีนเรียกกันว่าฮั่นจู ชาวจีนในประเทศไทยคือชาวจีนที่อพยพมาจากดินแดนทางตอนใต้ของประเทศจีน คือมณฑลกวางตุ้ง หรือกวางตง ฮกเกี้ยน ฝูเจี้ยน ไหหลำ ไหหนาน โดยชาวจีนเหล่านี้ได้แก่ ชาวจีนกวางตุ้ง กวางตง人 ชาวจีนแคะฮากา 客家人 ชาวจีนแต้จิ๋ว 潮州人 ชาวจีนฮกเกี้ยน 福建人 และชาวจีนไหหลำ ไหหนาน人นี่ก็คือชาวจีนที่อยู่ในประเทศไทยนะคะ เอ๊ะเราทำไมเราถึงฟังเราเรียนภาษาจีนแล้วเราถึงฟังคุณตา คุณยาย อากง อาม่า ทำไมเราถึงฟังไม่ออก นั่นก็เพราะว่าสำเนียงภาษาจีนในประเทศไทยของเรานะคะ ส่วนมากก็จะใช้เป็นสำเนียงถิ่นนั่นเองภาษาจีนกลางนะคะ จะเรียกว่าผู่ทงฮว่า ภาษาหลักที่ใช้เป็นภาษาราชการของประเทศจีนนั่นก็คือภาษาจีนกลาง หรือในภาษาจีนเรียกว่าผู่ทงฮว่า แต่อย่างไรก็ตามในแต่ละเมืองนั้นก็จะมีภาษาถิ่นที่แตกต่างกันไป ภาษาถิ่นจีนแบ่งออกเป็นภาษาถิ่นเหนือ เป่ยฟังฟังเหยียน ภาษาถิ่นสำเนียงเซี่ยงไฮ้ อูฟังเหยียน ภาษาถิ่นสำเนียงหูหนาน เซียงฟังเหยียน ภาษาถิ่นสำเนียงกังไส ก่านฟังเหยียน ภาษาถิ่นสำเนียงจีนแคะ 客家方言 ภาษาถิ่นสำเนียงฮกเกี้ยน หมิ่นฟังเหยียน ภาษาถิ่นสำเนียงกวางตุ้ง เย่ฟังเหยียน โดยภาษาจีนที่คนไทยเราคุ้นเคยนะคะ ก็เป็นภาษาแต้จิ๋วหรือว่าเฉาโจ้วฮว่า และภาษาไหหลำหรือว่าไหหนาฮว่าซึ่งทั้งสองภาษานี้ก็ถูกจัดในภาษาถิ่นสำเนียงฮกเกี้ยนหรือว่าหมิ่นฟังเหยียนนั่นเองนะคะ ทีนี้ก็คงจะเข้าใจแล้วว่าทำไมเราถึงฟังอากงอาม่าคุณตาคุณยายของเราไม่เข้าใจทั้งที่เราเรียนผู่ทงฮว่าเพราะว่าในประเทศจีนมีภาษาถิ่นที่ใช้แตกต่างกันไปซึ่งภาษาถิ่นเหล่านี้เนี่ยออกเสียงค่อนข้างที่จะแตกต่างกับภาษาจีนกลางเลยนะคะ ต่อมาเรามาดูเรื่องอักษรจีนกันบ้างค่ะตัวอักษรจีนหรือว่าฮั่นจื่อนะคะจีนแผ่นดินใหญ่โดยทั่วไปก็จะใช้จีนตัวย่อหรือว่าเจียนถี่จื่อนะคะแต่หากเป็นการกรอกจำนวนเงินตัวเลข ที่เช็คของธนาคารหรือเอกสารสำคัญทางการเงินนะคะก็จะใช้อักษรเป็นอักษรจีนตัวเต็มหรือว่าฝานถีจื่อซึ่งในปัจจุบันเรายังคงเห็นอยู่ในไต้หวันฮ่องกงมาเก๊านะคะ ฮั่นจื่อจะเห็นด้านภาพด้านซ้ายมือนะคะก็คือจีนตัวเต็มแล้วก็จีนตัวย่อนั่นเองถูกแล้วค่ะด้านล่างนั้นก็คือจีนตัวย่อนะคะเป็นตัวอักษรจีนที่คนเรียนภาษาจีนเราจะต้องเรียนกันค่ะ มาดูกันด้านการปกครองกันบ้างนะคะ จีนปกครองในลักษณะสังคมนิยมที่มีเอกลักษณ์เฉพาะแบบจีนตามแนวพื้นฐานของลัทธิมาร์กเลนินและความคิดของเหมาเจ๋อตุงโดยมีการประยุกต์เข้ากับแนวคิดการสร้างสรรค์ความทันสมัยให้แก่ระบบสังคมนิยมของเติงเสี่ยวผิงในปัจจุบันเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์และประธานาธิบดีคนปัจจุบันก็คือ สีจิ้นผิง และมีนายกหลี่เค่อเฉียงนะคะดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีนะคะหรือก็คือบุคคลที่อยู่ในภาพด้านขวามือของเรานั่นเองนะคะด้านซ้ายมือคือสีจิ้นผิงด้านขวามือคือหลี่เค่อเฉียง โอเคทีนี้ทุกคนก็คงจะเข้าใจคร่าวๆเกี่ยวกับประเทศจีนกันแล้วบ้างนะคะทีนี้ในเทปถัดไปเราจะมาเรียนผู่ทงฮวาหรือภาษาจีนกลางกันค่ะ再见ลาก่อนค่ะ